คุณผู้ชมคะชัดเจนนะคะ รอยตีนไดโนเสาร์ที่เราได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ รวมถึงตอนนี้แฟงพาคุณผู้ชมมาดูแหล่งปลาโบราณที่ภูน้ำจั้นนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เราจะได้เจอถ้ามากาฬสินธุ์นี่เป็นต้นทุนที่ทรงคุณค่าของท้องถิ่น แล้วก็เชื่อมโยงต่อประวัติศาสตร์ของโลกด้วยนะคะ แต่จะทำอย่างไรให้ต้นทุนเหล่านี้เป็นโอกาสของท้องถิ่นจริง ๆ มาถึงกาฬสินธุ์แฟงก็ชวนคุยกับคนท้องที่นะคะ วันนี้จะพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเหล่าใหญ่ท่านพงศักดิ์และอีกหนึ่งท่านอาจารย์ภูมิค่ะ จากสาขาการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ
ขอคุยกับเจ้าบ้านก่อน
สวัสดีครับ
ท่านนายกค่ะตรงนี้เนี่ยเท่าที่แฟงทราบคือเป็นการทำงานร่วมกันที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ปลาโบราณทำงานร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีกับเทศบาล ดูแลยังไงอะคะทำงานร่วมกันเพราะมีไม่กี่แห่งนะคะ ที่ต้องดูแลร่วมกันแบบนี้ค่ะ
ใช่ก็ถือว่า โชคดีของพื้นที่ อย่างน้อยๆเนี่ยมีกลุ่มที่เป็นนักวิชาการที่เขามีความรู้ความสามารถก็คือกรมทรัพย์ธรณี
ค่ะ
ที่เขามาดูแลเรื่องวิชาการทั้งหมด
อ๋อ
ตั้งแต่เรื่องขุดค้นตั้งแต่เรื่องการนำเสนอข้อมูลรวบรวมข้อมูลนะครับตอนนี้ไม่ได้กังวลในเรื่องฐานข้อมูลว่าปลาเราเนี่ย
ค่ะ ยุคไหน
มียุคไหน
ประเภทอะไร
อาประเภทอะไรอันนั้นกรมทรัพย์ธรณีรับผิดชอบไปซึ่งมีคนที่มีความรู้อยู่แล้ว
คือส่วนนี้ ค่ะ
ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยดูแลร่วมในเรื่องการอำนวยความสะดวก
อืม
ของคนที่จะมาชมมาดูบริเวณนี้ ไปดูในเรื่องการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำถนน แล้วก็ไฟ ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ยังยังขาดอยู่ไฟฟ้ากับน้ำที่จะมาใช้บริเวณนี้อันนี้ท้องถิ่นก็ดูแลช่วยซึ่งเราทำ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
อืม
นะครับ
จากจุดนี้ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาอำเภอเมืองกาฬสินธุ์แล้วอยากจะมาดูแหล่งปลาโบราณที่ภูน้ำจันนี่มันมันห่างกันสักเท่าไหร่เดินทางแบบไหนสะดวกที่สุดคะ
จากตัวอำเภอนี่สิบสองกิโล
ค่ะ
ถ้าจากชุมชนเราใหญ่ก็มาที่บริเวณภูน้ำจันนี่ก็จะประมาณห้ากิโล
อื
นะครับ
ม
ก็ไม่ถือว่าไกลมากสามารถเข้ามาที่ชุมชนเราได้มาพักที่โฮมสเตย์ได้มีรถรับส่งบริการก็คือรถตุ๊กๆรถซาเล้งนะครับคอยบริการนักท่องเที่ยวที่จะมามาดูซากป่าโบราณมาดูประวัติศาสตร์ของพื้นที่ตรงนี้
ค่ะก่อนจะไปคุยเรื่องการท่องเที่ยวอยากถามนายกว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าชาวบ้านเป็นคนพบก่อน ถูกต้องไหมคะไอ้เกล็ดปลาอันเล็กอันน้อย
ใช่ครับ เริ่มแรกเลยมันมันเปลี่ยนแปลงทางเขาเรียกว่าอะไรนะทาง พื้นเปลือกโลกเนาะ มันจะมีเขาเรียกชาวบ้านเรียกเกล็ดงูสวง
อืม
ที่เป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดปลาเนี่ยแต่แต่ก่อนยังไม่รู้ว่าเป็นเกล็ดปลามันเป็นเกล็ดสีดำๆมีความมันวาวชาวบ้านก็เก็บไปไว้ที่บ้านแล้วก็ตามความเชื่อของชาวบ้านก็เอาไว้ไปรักษาลูกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร ท้องอืดท้องเฟ้อ ฝนแช่น้ำให้ลูกดื่มหายบ้างไม่หายบ้างแต่ก็เป็นความเชื่อแต่พอมาละสักพัก
อ๋อ
ความเชื่อนั้นก็ได้ได้เปลี่ยนเป็นความน่ากลัวมันมีคนเสียชีวิต
ค่ะค่ะ
<laughs> คนเสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านก็เลยโยงโยงให้ว่ามันเกิดจากการเอาของที่ภูน้ำจั้นไปเก็บไว้นะครับชาวบ้านก็เลยเอามาคืนที่ภูน้ำจั้นบางส่วนบางส่วนก็เอาไปคืนที่พระอาจารย์ศักดาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเชื่อมมาพัฒนาจุดนี้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งพระอาจารย์ศักดานี่รู้จักกับเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพย์ธรณีก็เลยได้เชื่อมประสานกับ
ค่ะ
ไอ้นักโบราณคดีมาสำรวจ
ให้มาขุดค้นอ๋อ
นะครับอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
เปลี่ยนความเชื่อเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ไป
ใช่
แล้วเราจะเอาเรื่องเหล่านี้เป็นเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวยังไงคะอาจารย์ภูมิคือแฟงเห็นตัวเลขจาก เฟซบุ๊กของอีสาน Insight and Outlook เนี่ยเขาบอกเขาไปเอาข้อมูลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปีหกห้าเราเพิ่งฟื้นจากโควิดเลยนะคะเอาเฉพาะกาฬสินธุ์เนี่ยมีการเติบโตด้านการท่องเที่ยวถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีคนเข้ามาที่นี่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าคนอาจารย์เห็นโอกาสอะไรบ้าง
ครับก็ผมก็ต้องมองว่ามันน่าจะเป็นผลกระทบที่ เกิดขึ้นจากภาวะที่สถานการณ์โควิดมันซาลง
อืม
นะครับแล้วก็ประชาชนทั่วแคว้นแดนไทยเนี่ยมุ่งหมายอยากจะเดินทางออกมาท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวกาฬสินธุ์เองก็มีการเดินทางท่องเที่ยวทั่วในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็โอกาสที่ดีก็คือตอนนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เราประกาศเป็นอุทยานธรณีกาฬสินธุ์หรือกาฬสินธุ์ Geopark
ค่ะ
ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมเนี่ยเจ็ดอำเภอนะครับกาฬสินธุ์มีทั้งหมดสิบแปดอำเภอ
ค่ะ
แต่เราเคลือบเชื่อมโยงกำหนดขอบเขตของอุทยานธรณีถึงเจ็ดอำเภอซึ่งในเจ็ดอำเภอนี้ผมเรียกว่าเป็นแม่เหล็กทางการท่องเที่ยวก็คือเรื่องของ แหล่งขุดค้น
อืม
ซากฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับก็อยากจะนำเสนอว่าในสี่ภูเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ที่สำคัญของกาฬสินธุ์ไม่ว่าจะเป็นภูน้อย
ค่ะ
ภูน้ำจั้นนะครับภูกุ้มข้าวแล้วก็ภูแฝก
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวที่จะดึงให้คนที่สนใจด้าน ฟอสซิลนะครับ ซากดึกดำบรรพ์เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยโอกาสที่ชาวกาฬสินธุ์จะจะได้ค้นพบจากสิ่งที่มีอยู่ก็คือ
อืม
นอกจากมรดกทางธรณีแล้วมันยังมีในเรื่องของมรดกทาง นิเวศธรรมชาตินะครับแล้วก็มรดกด้านวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมก็คือวิถีชีวิต
อืม ค่ะ
ชาวผู้ไทย
อืม
ผ้าไหมแพรวา
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่จังหวัดกาฬสินธุ์จะได้นำเสนอให้กับชาวนักเดินทางทั้งหลายได้เข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะคือฟังจากอาจารย์ภูมิมีสี่ภูจัดรูทการเดินทางหรือว่าเส้นทางการท่องเที่ยว
ครับ
Geopark ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ภูหลักๆที่เขาไปกันจะอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ ครับถ้าเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคนมากาฬสินธุ์จะไปที่ภูกุ้มข้าวเพราะว่ามี โอตัวของพิพิธภัณฑ์สิรินธร
อื
แหล่งศึกษาวิจัยค้นคว้าด้านซากดึกดำบรรพ์ซึ่งมีความพร้อมในเรื่องของระดับประเทศระดับเอเชียเลยนะครับก็
ม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคนจะไปที่นั่นเยอะมาก
อืมอืมเห็น
นะครับแล้วก็มีในส่วนของการเปิดนิทรรศการให้ศึกษาเรียนรู้
มันครบวงจรกว่าเนาะอาจารย์
ครับใช่ใช่
ยังไงคะนายกมันครบวงจรยังไงตรงนั้น
อืม ครบอะมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกปฏิเสธไม่ได้
อืม
อ๋อ
เนาะห้องน้ำห้องท่าถนนหนทางที่พักอาหาร
ค่ะ
เอ่อโซนของอำเภอเมืองเนี่ย
อืม
จะพร้อมพร้อมมาก
ค่ะ
ในส่วนของเราก็ยังมีหลายเรื่องที่จะต้องยกระดับเพื่อให้เอื้ออำนวยกับนักท่องเที่ยวที่จะมา
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
ดังนั้นท้องถิ่นก็สำคัญที่ต้องอาจจะให้งบต้องให้งบประมาณให้อำนาจในการบริหารจัดการอะไรเป็นข้อท้าทายนายกพูดเลยอะไรเป็นข้อท้าทายที่จะทำให้เราแบบหนุนการท่องเที่ยวได้เพราะเรามีของดีอยู่แล้ว
ใช่ ผู้ นอกจากพื้นที่ในการดูแลช่วยกันในการพัฒนาแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่า
ค่ะ
ผู้บริหารแม้แต่นายกรัฐมนตรีหรือว่าคณะบริหารที่ดูแลและด้านงบประมาณจะต้อง หนุนเสริม
เห็นความสำคัญจุดนี้อืม
ใช่เพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าร้อย
ค่ะ
ที่ขึ้นทะเบียนเป็น เป็นแหล่งซาก เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะอาจารย์ แหล่งแหล่งซากดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์
ลำดับที่ห้าร้อย ก็ถือว่าเป็นเป็นมรดกของประเทศเหมือนกัน
อืม
มรดกของโลกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ทำให้ชุมชนก็ภาคภูมิใจอยู่ว่ามัน ตัวนี้มันเป็นต้นทุนอีกต้นทุนหนึ่งที่จะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าตรงนี้ยกระดับได้ในเรื่องการ ดึงดูดให้คนมาอย่างที่อาจารย์ได้นำเสนอไปแล้วทำรูทการท่องเที่ยวเพราะว่าชุมชนก็จะเกิดประโยชน์จากการขายสินค้า
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาทำแบบ
อืม
ของที่ระลึกของฝากทำเป็นพวงกุญแจรูปปลาเสื้อลายปลาเย็บมือเพราะของชุมชนเรามันมีวัฒนธรรมของชุมชนผู้ไทยอยู่แล้วมีผ้าใบผ้าคิด
ค่ะ อ๋อมีเอกลักษณ์
เสื้อเย็บมือที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วมันก็น่าจะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันเกิดใน อนาคตนะครับก็คาดหวังอย่างนั้นอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ จากความฝันความหวังของนายกกับอาจารย์ภูมิซึ่งมองภาพใหญ่การท่องเที่ยวกาฬสินธุ์เนี่ยอาจารย์ภูมิมองว่ามันต้องเสริมพลังชุมชนยังไงที่จะทำให้ไม่เฉพาะที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรแต่ที่อื่นๆภูอื่นๆได้แบบเสริมศักยภาพตัวเองเราได้รายได้ค่ะ
ครับ ก็มีความเห็นว่าอยากจะช่วยกระตุ้นนะครับแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องชุมชนนะครับให้เตรียมความพร้อมตนเองและชุมชนให้พร้อมในเรื่องของการรองรับการท่องเที่ยวรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาซึ่งการท่องเที่ยวต่อจากนี้ไปจะเป็น
ค่ะ
new normal ก็คือการท่องเที่ยวรูปแบบปกติใหม่
อืม
แล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์เราเนี่ยภูมิใจที่จะนำเสนอการท่องเที่ยวรูปแบบการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งมีความหลากหลายในเรื่องของการเกษตรด้วยแล้วก็วิถีประมงเขื่อนลำปาว นะครับตรงนี้ก็มองว่าชุมชนตอนนี้เนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมหมดแล้วในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยเฉพาะอำเภอสหัสขันธ์เนี่ยเป็นอำเภอน่าจะเป็นอำเภอ
อืม
หนึ่งที่มีสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวที่ ทำมาตรการชาเพื่อรองรับการท่องเที่ยวมากที่สุดแล้ว
อืม ค่ะค่ะ
นะครับพร้อมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้ว
ค่ะ
ครับ
นายกก็บอกพร้อมแล้ว
พร้อมเพราะในชุมชนนี่มีโฮมสเตย์
อ่า
พร้อมรองรับนักท่องเที่ยว
ทุกที่เลย
ในระดับ ไม่เกินร้อยคน
ค่ะ
นะครับซึ่งมีอาจารย์สนั่นนนทมาศเป็นประธานชุมชนการท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีอยู่
โอ้
ถ้าคนมาชุมชนก็จะเห็นเรื่องวัฒนธรรมของคนผู้ไทย จะได้ชิมอาหารของคนผู้ไทย
อืม อืม
ซึ่งไม่เหมือนใคร
อืมอ้าว
นะครับ
ต้นทุนท้องถิ่นพร้อม สุดท้ายอาจารย์ภูมิฝาก
ครับ
อยากจะให้การท่องเที่ยวมันมันต้องมีนโยบายอะไรแบบไหนที่หนุนให้ท้องถิ่นไปต่อได้จริงๆค่ะ
ครับถ้าในส่วนนี้ก็จากการที่ทางผู้บริหารของจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยทั้งจังหวัดรับรู้แล้วครับว่าจังหวัดกาฬสินธุ์จะขับเคลื่อนการท่องเที่ยวรูปแบบปกติใหม่เนี่ยภายใต้การผลักดันของ
อืม
การก้าวเดินของอุทยานธรณีกาฬสินธุ์
ค่ะ
คือตอนนี้เราประกาศเป็นอุทยานธรณีระดับท้องถิ่น
อืม
ในลำดับต่อไปเราจะพัฒนาการท่องเที่ยวพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ให้สู่ความยั่งยืนโดยจะก้าวขึ้นไปสู่ step ต่อไปคือการเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศ
อืม
และสูงสุดของการพัฒนาตรงนี้ก็คือ สู่สากลก็คือเป็นอุทยานธรณีระดับโลก
ค่ะ
นะครับอย่างที่หลายๆที่ในประเทศไทยเขาพัฒนาการกันขึ้นมาครับ
ค่ะ รอชมเป็นกำลังใจให้คนกาฬสินธุ์ด้วยนะคะจะเห็นรูปธรรมชัดเจนว่าจุดนี้แหล่งปลาโบราณที่น้ำจันเนี่ยท้องถิ่นอย่างเทศบาล
ครับ
มีบทบาทในการดูแลกับหน่วยงานส่วนกลางอย่างกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งเป็นหนึ่งในรูปธรรมที่ท้องถิ่นเข้ามาจัดการ อีกสักครู่หนึ่งแฟงจะชวนคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งรูปธรรมที่ท้องถิ่นเข้าไปมีส่วนร่วมกับการดูแลแหล่งซากดึกดำบรรพ์แหล่งปลาโบราณ เดี๋ยวจะพาไปที่วัด จะเห็นวัดชุมชนทำงานร่วมกันและเป็นรูปธรรมในการยกระดับท้องถิ่นค่ะ